วันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2560 เวลา 6 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินมายังสถานเสาวภา เนื่องในวันสถาปนาสภากาชาดไทยครบ 124 ปี ทรงวางพานพุ่มดอกไม้ และจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ต่อมาทรงบาตรพระสงฆ์ 31 รูป และทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสทรงดำรงตำแหน่งอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ครบ 40 ปี ในวันเดียวกันนี้สภากาชาดไทยยังได้จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาส 124 ปี อาทิ พิธีมอบเหรียญกาชาดสดุดีชั้นที่ 2 พิธีมอบเข็มอุณาโลมทองคำและโล่เชิดชูเกียรติ แก่บุคลากรสภากาชาดไทยดีเด่น และมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่บุคลากรสภากาชาดไทยดีเด่น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆ อาทิ จัดแสดงนิทรรศการภายในอาคารพิพิธภัณฑ์สภากาชาดไทย นำเสนอพระราชกรณียกิจ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช กับงานบรรเทาทุกข์ กิจกรรมโครงการ 124 เรื่องราวด้วยรักและภักดี นำเสนอภาพและเรื่องราวในประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ที่มีต่อสภากาชาดไทยผ่านโซเชียลมีเดีย กิจกรรมเผยแพร่คลิปสัมภาษณ์ความรู้สึกต่อสภากาชาดไทยผ่านโซเชียลมีเดีย เปิดให้ชมสวนงูสถานเสาวภาฟรี เปิดให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเต้านม โดยทีมแพทย์จากโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา ณ เทศบาลเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรี เปิดให้บริการตรวจหาเชื้อ HIV โดยศูนย์วิจัยโรคเอดส์ และเปิดรับบริจาคโลหิตดวงตาอวัยวะและร่างกาย